รถพ่อโอมบาดนี้ครับ เอารถพ่อโอม คันนี้คันที่สองครับ เอาลงรถ บ่เป็นหยังดอก มันคอยเอาลง โอ้ย จะย่านผัวได้เปรียบหลายเถอะเว้ย <laughs> ไม่ใช่กึ่งนี่เนาะ ตาโอม มันมือกล้องนี่นี่แหม โตคือกล้าบังคับมือกล้องไปเอาปลาลง พุ่น โอ้ย
คนครับปลา
เอา
ครับ
มีแต่บัก 7 โลอัพแล้ว อันซุ่มใหญ่ๆ
บ่ผิดหวังครับ
ผู้ใดมา อันผิดหวัง เด็กน้อยมาก็สิได้ก็ยังว่า <laughs> มันกินหมด ปลาซุ่มนี่ ปลาแต่แม่นอันนั้นมันก็ถืกขังเนาะ ท้องแปรแลบแซบ ตัวมันสิมาตั้งหลักได้ครับ มันหลายหลายดีก็บ่มีปลา แม่นบ่ตาโอมว่า
ครับ
ให้มันแน่น
มาเลยครับ
ให้มันแน่นบ่ดีกว่าบ่มีปลาครับ
ประกันได้ครับ
ตาโอมก็รับประกันให้แล้วล่ะ มาเล่นนำกันครับ มื้อวันที่ 3 วันที่ 3 แล้วก็มาเล่นวันที่ 1 ครับ สิเปิดไปตลอดแล้วครับ อาทิตย์แรกของเดือนครับ อาทิตย์แรกของเดือนครับ เฮาสิเปิดไปตลอดแล้วครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่มีปลาให้พี่น้องนักกีฬาตกปลาอัด เฮาก็สิเซาเปิดดอก <laughs> พุ้นล่ะครับ ให้นักกีฬาตกปลาว่า โอ้ย บ่เป็นตาสิแตกดอกหนองบัวน้อย พุ้นล่ะ ผมสิเซา <laughs> แล้วผมก็คิดแล้วว่าสิบ่มี ผมบ่เปิด คาดว่าสิบ่เปิดคันละ 100 ดอกครับ มันเสียเวลา <laughs> อันก็สิเปิดไปจั่งซี้ล่ะครับ บัดสิเซาเฮ็ดก็สิ อัน สูบปลาขึ้นมาขายโลดดอก หามาสิมาเปิดคันละ 100 หาพี่น้องมาบ่ได้ ก็สิมาเสียความรู้สึก ก็สิมาปล่อยหน้าปล่อยหลังก็ โอ้ย แทนที่สิได้ขึ้นสวรรค์ก็เลยสิบ่ได้ขึ้นนะ ตกนรกอีกคือเก่า ยากคือเก่า เอาความซื่อสัตย์กับพี่น้องครับ หาเพิ่นให้ขึ้นสวรรค์ว่า หาสวรรค์มีจริง
ลงไปแม่ลา ลงไปแม่ ลงไปแล้ว
มื้อแลงครับ มื้อแลง มื้อแลงเฮาสิไปซำสูง <laughs> เฮาสิไปนอนอยู่ซำสูงต่อครับ เพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิไปตัดสินอยู่บ่อซำสูงครับ 12,000 หัวครับ พี่น้องนักกีฬาตกปลาครับ ก็ไปซอยกันครับ ไปซอยทีมงานซำสูงครับ เพิ่นเปิดแมตช์แรกครับ เพิ่นเปิดแมตช์แรก ปลาสวาย ปลายี่สกหลายครับ พี่น้องนักกีฬาตกปลาใกล้ไกล อย่าลืมครับ ไปซอยเพิ่นครับ ไปซอยเพิ่นครับ แต่ว่าหนองบัวน้อยก็สิอัดลงอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ปลาหลาย ปลาหลาย หลายอีหลีล่ะครับ เฮาก็คำนวณได้ว่าปลาเฮาเอาลงจักตัวแล้ว บาดนี้คนซิดได้จักตัว เหลือจักตัว มันคำนวณได้อยู่ครับ เพราะว่ายามเวลาตก เอ้ย เพิ่นตกปลา หมู่เฮาก็มีพนักงานบัญชีจดสกอร์ไว้ตลอด ปลาขึ้นจักโตจักโตครับ แล้วก็สมมุติว่าขึ้น 100 โต เฮาก็เป็นบวกว่า 130 ไปจั่งซี้ครับ บวกเข้าอีก 30 โตครับ เพื่อผู้ลางคนอาจสิบ่เอาปลามาสั่งครับ เฮาบวกไปอยู่แล้ว อันนี้ทดแทนงวดหนึ่งหันว่ามันกินจัดนะครับ เอาอัดมาลง อัดมาลงมื้อวานนี่ก็ โอ้ย ขนหมดมื้อครับ มื้อวานขนสามรถหมดมื้อ มื้อนี้นายเอกเอารถกลับสารคาม ขนสองคันกับตาโอมครับ ครับ เหลือจาก จบจากเอาลงแล้ว เฮาสิไปเอาอีกครับ สิไปเอาอีกครับ เอามายามใดเฮาก็ ครับ ครับ ได้กึ่งว่าหัวเสี้ย หัวเสี้ยคือขี้ไก่โปเท่านั้นว่าซั่น เพราะว่าเอามาจากบ่อขี้ไก่ของบ่อสบายดี <laughs> ครับ หัวเสี้ยก็คือเพี้ยโปเท่านั้น <laughs> ให้มันออกเป็นโปโปมันยังเข้าดี <laughs> อันบ่ถืกกินโปมันบ่เข้าด้า พ่อใหญ่ดิดหัวหน้าทีมหลังหม้อน่ะ หาเอาสูตรเหยื่อโปมา <laughs> เหยื่อโป ครับ นี่สิเอาอันไปบ่อตะโอมก็เหยื่อชั้นเทพก็คือขี้ไก่เดือน <laughs> เหยื่อชั้นเทพ ชั้นเทพพู้นแหล้ว ฮะ เฮาสิไปเอาต่ออีกครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ